ได้มาดูฮวงจุ้ยที่โครงการแถวรังสิตนะครับคลอง6ก็มากำลังจะเลือกบ้านให้ลูกศิษย์นะครับ ว่ากำลังจะเลือกว่าฝั่งไหนดี ฝั่งทิศเหนือหรือฝั่งทิศใต้ดีนะครับ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่เขาเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะมีอีก2หลังที่เป็นไทป์นี้ แล้วก็อีก3หลังที่เป็นไทป์นั้นเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นไซส์ รู้สึกจะราคา25ล้านได้นะ
เลือกยังไงคะอาจารย์ วิธีการสมมติว่าจะให้อาจารย์มาเลือกบ้านให้เนี่ยอาจารย์มีวิธีการเลือกยังไงคะ
ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ยุค9นะครับ ก็ในฝั่งของทิศ ถ้าหากบ้านเราอิงทิศใต้หันหน้าไปทิศเหนือก็จะเฮงในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในเรื่องของบารมี แต่ถ้าหากบ้านเราหันหน้าทางอิงทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องทรัพย์นะครับ แต่กำลังจะเปลี่ยนยุคแล้วนะฮะ ก็ในเดือนวันที่4กุมภาหลังวันที่4กุมภาหรือหลังตรุษจีนเนี่ยตรุษจีนปีหน้าก็จะเข้าสู่ยุค9นะครับแล้วก็ชอบมากที่สุดก็คือสระว่ายน้ำนี่แหละ นะครับสระว่ายน้ำในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเป็นแหล่งของเก็บพลังงานนะครับน้ำเป็นที่เก็บพลังงานทั้งความเย็นความร้อน หรือแม้กระทั่งแร่ธาตุต่างๆ ไว้ในตัวของเขาเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดของการเก็บทรัพย์หรือเก็บพลังงานให้กับบ้านนะครับ ที่ใดมีน้ำที่นั่นมีลม เพราะฉะนั้นจุดนี้จึงจะเรียกความเขาเรียกอะไรพลังงานของความชื้น พลังงานของความเอิบอิ่มได้ดีนะครับ แล้วก็ขี่หรือพลังงานของเนี้ยเป็นพลังงานธาตุหยิน เพราะฉะนั้นเวลาเรามานั่งหรือว่ามาเดินบริเวณจุดนี้ ก็จะได้รับพลังงานที่ดีนะครับ หรือว่าพลังงานธาตุเย็นนั่นเองนะครับ เข้าสู่ชีวิตบางทีเรามีความเครียดหรือโมเมนต์ที่ คิดงานไม่ออกเนี่ยฮะในจุดนี้ถ้าหากมีการกระตุ้นของการเคลื่อนไหวที่ดี ก็จะส่งผลให้พลังงานของบ้านเจริญเติบโตได้ดีเช่นกันครับ นะครับและสำหรับลานหน้าบ้านเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเขาเชื่อว่าเป็นเขาเรียกเหม่งตึงเนาะทางเข้าของลมหรือทางเข้าของพลังงานเป็นจุดที่ก่อนที่จะเข้าไปสู่ประตูบ้านเนี่ยตรงจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญถ้าหากเรามีลานที่กว้าง ก็แปลว่าเรามีพื้นที่ในการหากินที่กว้าง หรือมีโอกาสที่จะเข้ามาสู่ชีวิตเราได้ง่าย และเยอะกว่าคนอื่นครับ
จะเชิญอาจารย์มาดูหรือว่ามาเลือกให้เนี่ยอาจารย์เลือกให้ยังไงคะ
นะครับสำหรับใครที่กำลังจะมาเลือกบ้านนะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะเลือกให้ก็คือ เลือกว่าบริเวณนี้มีการจัดวางผังหรือว่าพลังชี่หรือพลังงานของพื้นที่นี้นะฮะว่ามันมีกระแสยังไงนะครับ บ้านหลังไหนที่จะได้รับพลังมากที่สุด หรือพลังจงโชคของหรือจุดศูนย์รวมของทางที่เนี่ยอยู่ตรงจุดไหน เราก็สามารถรู้จุดได้ว่าบ้านหลังเนี้ยจะได้รับผลประโยชน์ หรือรับพลังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องโชคลาภเรื่องการค้า หรือแม้กระทั่งมนุษยสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งสุขภาพ เราก็สามารถกำหนดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าแบบบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนนะครับ พลังงานของที่เป็นลักษณะไหนกว้างใหญ่แค่ไหนนะครับ สามารถเก็บหรือพลังงานเนี่ยเอาไว้ในตัวบ้านได้ดีแค่ไหนนะครับ ถ้าหากมุมหรือองศาของบ้านเนี่ยมีการ บิดที่ไม่สามารถสอดคล้องกับพลังงานที่เขาจัดวางตรงส่วนกลางเช่นกระแสของพื้นน้ำตรงโครงการอย่างเงี้ยนะฮะก็จะทำให้พื้นที่ตรงจุดนั้นเนี่ยไม่ได้รับโชคที่ดีเนาะหรือรับขี่หรือพลังงานที่ดีส่งเสริมให้ ไม่ได้เป็นตามวัตถุประสงค์นะครับเพราะฉะนั้นและเราก็ต้องดูจากพื้นฐานของดวงอีก พื้นฐานก่อนจะเลือกเนี่ยคือดูพื้นฐานของดวงของคนในบ้านนะครับหรือของคนที่เป็นเจ้าของของบ้านเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดได้ว่าบ้านนั้นเนี่ยจะเป็น ปีหรือธาตุที่ถูกโฉลกกับเขาหรือไม่นะครับ
ก็คือเลือกให้เหมาะสม
ใช่ ก็ต้องดูองศานะครับองศาแต่ละองศาเนี่ยมันมีดวงดาวในการแต่ละมุมเนี่ยสมมุติอาจารย์อยู่ทิศเหนือเนี่ยก็จะมีดวงดาวอีกดวงดาวหนึ่งนะครับเป็นดวงดาวของมังกรตัวที่เท่าไหร่ซึ่งสามารถจะปลูกดวงกับเขาหรือว่าช่วยส่งเสริมกันหรือไม่ครับ
ประมาณ6 เดือนเลยผมว่า
6 เดือนขึ้นไปนะ ปลายปีหน้า <laughs> ประมาณ
ประมาณปีจริงๆเขาเสร็จเมษาเนี่ยนะจำ
อ้าว
เพราะว่าผมเริ่มมาโครงสร้างมันเริ่มมาประมาณเดือนนึงแล้วไง
และอันนี้มันไว้ทำอะไรเนี่ย
อะไรครับ ตัวไหน
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้เส้นเส้นอะไรเนี่ย
อันนี้สลิงไงเขาเป็นพื้นโพสครับ
โอ้
พื้นเทปูนเต็มหมดเลย
เทหนาเลย
นะครับ20%เทชั้นหนึ่ง50-60 คิวนะปูนนะ
ระหว่างคานกับโพสอันไหนแพงกว่ากัน
ผมว่าโพสแพงกว่าเยอะ
แพงกว่าเยอะใช่ไหม
คานเป็น
เปลืองเป็นตามจุด
ใช่ครับ
ใช่ไหม ดูตั้งแต่แปลนเลยครับ แปลนโครงสร้างเอาน้ำ <laughs> เข้าทางนู้นดีกว่า
ยังไงคะอาจารย์
ต้องใช้วันเดือนปีเกิดในการดูนะครับดูตั้งแต่เขียนแป้นหรือแม้แล้วก็เริ่มก่อสร้างจนสร้างเสร็จนะครับดูให้เรียบร้อย
ศึกษาได้ตลอดใช่ไหม
หาได้ตลอด ก็คือดูกันจนเข้าอยู่เรียบร้อยครับ นะไปดูหลังนู้นต่อ มันเป็นหลังนั้นจะตกในยุคที่ไม่สนใจยุคด้วยนะ หลังเนี้ยถ้าใช้นี่คือใช้ได้ยาวจน ลูกหลานก็ยังใช้ได้เลยอ่ะ
อ๋ออาจารย์เจ้าของบ้าน
อ๋อ
ผมทำหน้าที่ขับรถครับ
ชอบไหมหลังนี้หลังที่สอง
หลังที่สองค่ะ
ทิศเหนือหน้าบ้าน
อาจารย์คือหลังนี้คือดีที่สุดแล้ว
ดีสุดดีสุด
ดีสุดแล้ว
ถ้าหลังนู้นไม่ได้ หลังนู้นต้องห้ามหลังนี้ หลังนั้นก็ยังไม่ค่อยเฮง หลังนี้เฮงกว่า
เฮงกว่าอาจารย์บอกหลังนี้คือไม่สนยุคด้วยไม่สนยุค
ไม่สนยุค
ไม่ได้สนยุคนะ
ก็ลูกไม้เข้าทิศเหนือพอดีค่ะ
เป็นองศาพิเศษ
องศาพิเศษ
ใช่
วัดแล้วนะวัดแล้ว
ใช่ เนี่ยไปนั่งวัดเนี่ย3 จุดครบละ
ครับ
อาจารย์ลุยมากเลยค่ะเละๆเลอะๆโคลนอาจารย์เข้าไป
ให้อาจารย์เท่าไหร่
<laughs>
อาจารย์ตอนนี้ตัวบ้านเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ย อย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ลงจอดรถทะลุอย่างนี้
ได้เลยไม่มีปัญหา
แล้วอย่างนี้ถ้าปลูกต้นไม้คุมมาหมดได้ไหมฮะ บางเพราะว่าบางทีมัน หรือไม่จำเป็น
ส่วนตัว ถ้าจะต้องการส่วนตัวก็จะบิ้วยังไงก็ได้ไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไรปลูกต้นไม้ได้
ได้หมด มาบางทีว่ายน้ำเนาะ
บางที เล่นว่ายน้ำใช่ เอาแล้วต้นไม้แค่เอาต้นอะไร
จะเอาไม้สูงหน่อยก็จะดีกว่า อาจจะแบบบิ้วตรงนี้เป็นรั้วหรือว่าเป็นอะไรเปิดปิดได้ก็ได้นะ
ครับ อันนี้คือเดี๋ยวคุยกันอีกทีว่าจะทำ
จากพื้นข้างล่าง
พื้นวงกบข้างล่างเลยหรือพื้นกระเบื้องฮะ
ไอ้พื้นวงกบไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวที่นูนออกมาเนี่ย
ตัวขาวนี่นะฮะ
ตัวขาวๆเนี่ยแหละ
ครับ
ก็วัดขึ้นไปตอนนี้มัน2 เมตร กี่เซนเนี่ย45
ครับ245
ให้เป็น240
อ๋อ
240มันจะตกตัวแดง อ๋อ241 2 เมตร41
241
ใช่
ถ้างั้นอาจจะก็ทำปีกคุมมาอย่างนี้ได้ไหมไม่หันมาทางเตาไฟถูกไหมฮะเตา
ใช่ เราย้ายเตาดีกว่าชักโครกย้ายยาก เอาเตามานี่เลยแล้วก็ติดดูดอากาศออกนี่
โอเคโอเค
จบปัญหา
ค่ะเพราะว่าชักโครกมันขุดไปแล้ว
ไว้ตลอดไหมเนี่ยหรือว่าเขาจะย้าย
ตลอดครับเห็นว่าจะปรับให้มันแรงขึ้นด้วยมั้ง จะปรับให้มันพุ่ง
ถ้ามันดีเนี่ยก็คือบ้านเราได้ตรงๆเลย
ท่านก็ต้องขอให้เขาอยู่ที่เดิม
เนาะ
ขอให้เขาอยู่ที่เดิม
ตรงนี้จะเป็นลิฟต์เนาะตรงนี้จะเป็นลิฟต์ป่ะ ตรงนี้จะทำเป็นลิฟต์ไหม
ได้ครับอาจารย์ได้
เนาะ อันนี้จะลิฟต์ก็ขึ้นไปชั้นบน ชั้นบนแล้วก็เดินเข้าห้องเข้าทางเนี้ยอันนี้ก็เป็นลิฟต์ อันนี้เป็นลิฟต์ ก็ให้เดินเข้าทางนี้ก็ได้หรือว่าอันนี้อาจจะไม่มีกั้นก็ได้นะอันนี้ก็กั้นเป็นห้องให้มันเป็นองศามันเต็มขึ้น อันนี้บ้านเขาจะไม่เว้าแหว่ง
ตอนนี้ว่าถ้ากั้นเนี่ยตรงนี้ได้ ตรงลานชานตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ลงเข็มไว้หรือเปล่า
ลงค่ะ ลงเท่าตัวบ้าน
ลงเท่าตัวบ้าน
ใช่ก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของในบ้าน
อ๋อถ้างั้นก็ถ้าลงเข็มเท่าตัวบ้านก็น่าจะโอเคนะอาจารย์นะ
อันนี้ก็กั้นเป็นห้องเลยจะเป็นห้องกระจกเฉยๆก็ได้หรืออะไรก็ได้
เนาะไอ้ตรงที่ว่าปิ้งย่างกั้นเต็มเลยนะ
จะแบบเป็นชานพักยาวขึ้นก็ได้หรือไงก็ได้เนี่ย
ขั้นบนสุดใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันจะได้เหลือ5 ขั้นเพราะอันนี้มันเป็นเลขคี่หมดเลยทุกขั้น เมื่อเราเดินเป็นเลขคี่เนี่ยเลขคี่เนี่ยเป็นพลังงานธาตุหยาง คือมันจะกระตุ้นให้เราแบบเคลื่อนไหว จะอยู่ในตำแหน่งที่เคลื่อนไหวได้ดีเพราะฉะนั้นมันจะถูกโฉลกกับเขา คิดงานบันไดเนี่ยมันเป็นการเดินขึ้นหาฟ้า สถาปนิกมาเขาบอกเนี่ยลูกตั้งไง ลูกตั้งบันไดอ่ะ เนี่ย บันได บันไดอันเนี้ย
อืมอธิบายให้เขาฟังหน่อยค่ะ
เนี่ยลูกตั้งบันไดให้เป็น5ขั้นจากมี6ขั้น อันนี้คือขั้นที่1ขั้นที่1อันนี้ขั้นที่2
อืม
4 5แค่นี้แล้วก็อีกอัน